ให้กินข้าวสายๆตัวก็จะหิว สิวก็จะหายไงเอ
อ๋อ
อ สวัสดีค่ะวันนี้หน้าพี่แจงก็จะสดแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สดไหมคิ้วก็ไม่มี
สดกว่านี้ก็ตลาดแล้วแหละ <laughs> เออ
เออวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้จะมาแต่งหน้าพี่แจงตามคำเรียกร้องของน้องๆที่บอกว่าอยากให้แจงแต่งหน้าเออ
เออ
มาเริ่มเลยไหม
มาอันดับแรก
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันดับแรกจะบอกให้กดไลค์ก่อนเออ
เออ กดไลค์คลิปนี้ก่อนใครอยากเห็นนะคะ
ใช่ เพราะว่าเรามาตามคำเรียกร้องแล้วเนาะเราก็ขอกดไลค์หน่อย
อืม
นิดเดียวเอง
ใช่ ใช่
สี่ห้าหกเจ็ดพันไลค์
เออ
อันดับแรกเลย
เริ่มจากการ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย
ทาน้ำตบ นี่ น่าจะได้ชุ่มชื่นหน่อย เพราะว่า
ตัวแล้วถ้าพรุ่งนี้สิวเขาขึ้นนะ
ไม่ขึ้นหรอก เขายังไม่ขึ้นเลย
เพราะอะไร จะใช้อะไร
ถ้าตัวกินข้าวสายๆอ่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่เล่นมุกนี้ตัดออก
<laughs> ให้กินข้าวสายๆ ตัวก็จะหิว สิวก็จะหายไง เอ
อ๋อ
อ เออ เรียบร้อยแล้วก็
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ ตัวแล้วหน้ามันยังไม่แห้งตัวใสเลยเหรอ
ใส่เลย อันนี้ก็จะเป็นครีมบำรุงก่อน บำรุงใต้ตานะจ๊ะ ตาจะได้ไม่ดำ
หลับเลยได้ไหม
ไม่ได้ เสร็จแล้วก็ทารองพื้น เอ้ยไม่ใช่รองพื้นเขาเรียกว่ากันแดด
คนละสีกันเลยเนาะ
อืม
เห็นไหมในในโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
ก็ใช้มือนี่แหละ
ใช้มือตัวใช้อะไร
กระทิง นี่ ก็เกลี่ยเข้าไปนะจ๊ะ กันแดด แล้วกดหัวลงเปี้ยเข้าไปอีก
มันกัน ไม่มันกันแดดแล้วมันกันฝนไหม
ไม่กัน
แล้วทำไง
ฝนนี่แบบต้องกางร่ม ไม่ค่อยแต่งหน้าให้ใครนะ
อย่ามันเป็นช่างเสริมเสริมสวยนะ กดหัวลูกค้าลงอย่างเงี้ย
กันแดดเรียบร้อยแล้วก็ทาแป้ง
ใส่แป้ง มันไม่เหลืองใช่ไหม
ไม่เหลือง
แล้วคิ้วเขาอะ
เดี๋ยวก่อนสิ
หน้าเขาแต่งยากไหมตัว
ยากมากเลยอะ
ทำไมอะ
ตัวดิ้น <laughs> เรียบร้อย คิ้วไม่ต้องเขียนนะคะ
มันก็จะโล่งๆหน่อยเนาะ
หน้าลอยมากเลยตัว ขาวกว่าเขาอีกเลย มาเขียนคิ้ว
คิ้วเขาเขียนยากนะตัวเขารับอะ
ทำงานค่ะลูก
เขาง่วงตัวขนาดนี้มันเก้าโมงนะ
ใครว่าเก้าโมงเช้านี่เช้าบ้าง
ปลุกมาตื่นเพื่อแต่งหน้า แล้วหลับต่ออย่างเงี้ยเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วตัวดิ เห็นไหมเอาสิ
ตัวตัวจะโค้งอะไรขนาดนั้น
เอ้า คิ้วมันต้องโค้งไง ไม่ใช่แบบทื่อยังกับปิง
เรียบร้อย
สวยเห็นไหม เขาเขียนคิ้วสวย เสร็จแล้วก็ไฮไลท์ดั้ง
<laughs> ต้องมีแบบพวกหนังยางอะไรอย่างเงี้ยรัดไว้อะใช่ไหมของใครเป็นบ้าง รู้ว่ามีบางคนทำ
เพราะว่าเขาใช้จริง
เออ เมื่อก่อนก็มีแบบพวกโทรศัพท์อะเห็นไหมที่เขาเอาหนังยางรัดโทรศัพท์อะเออ
หนังยางมัด
รุ่นนี้คงไม่มีแล้วมั้งพังก็พังเลย
พี่เหมียวเขาบอกว่าขอสต็อก อันนี้ก็ไล่ดั้งนะคะ เพราะว่าพี่แจงเขาไม่มีค่อยมีดั้งนะ แบบนี้
โอเค
มาแต่งตา จะมาแต่งโทนสีเดียวกัน
สีอะไร
สีดำ
เขาก็ชอบนะ แต่งแบบสีดำอ่ะ สีดำสีน้ำตาลอะไรเงี้ย
พี่แจงเขาบอกว่าอยากให้พี่มิลินแต่งโทนดุๆ
แต่ไม่เคยแต่ง
ไม่ได้มีงานไปไหนไหม
ไม่เกี่ยว ไม่มีงานก็แต่งได้
นี่ ดูดูดูฟรุ้งฟริ้งมาก
ทำไมตาเขาเบลอวะตัว
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
ไหนเห็นไหมน้องๆเห็นไหม
นี่ เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว
ดูดีไหม
ดูดีค่ะ กีตา
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บหลับค่ะ
อ๋อหลับหลับด้วย หลับเลยนะของหมอ
<laughs> เรียบร้อยแล้วกีตา
นี่เห็นไหมอ่ะต้องดูใกล้ๆอ่ะพี่มิลินเขากรีดแบบบางๆให้
ใช่เพราะว่าพี่แจงเขาตาเล็กนะคะ จะกรีดแบบพี่มิลินไม่ได้
ใช่ อืม
อืม เรียบร้อยก็ปัดแก้มค่ะ หายไปไหน อ๋อ อยู่นี่
คือได้โปรดเถอะ สปอนเซอร์เข้าสักตัวได้ไหมดูสภาพเขาดิ อะไร
เขาใช้จริงไงตัว
อ่ะ
มีคนบอก
ใช้จริงมันจะหมดแล้วก็ซื้อใหม่ไหม
ตัวอะไรบ่นเขาอะเวลาเขาซื้อเครื่องสำอางตัวก็บ่นว่าซื้อทำไมเยอะแยะมีแล้วที่บ้านเนี่ยเต็มเลย
มา
อย่างเงี้ย
แต่งหน้าเขา
ตัวตัวบ่นเขาตัวบ่นแบบนี้นะ
เดี๋ยวเขาตัดออกเดี๋ยวเขาตัดออก
ไม่ออก สปอนเซอร์โปรดเข้านะคะ เพราะว่ามันเยินมากแล้ว
วันไหนถ้าสมมติว่าแก้มพี่มิลินแปลกๆไปคือเขาอาจจะใช้ลิปทาอะไรเงี้ย ใช่ไหม
พี่วิวสอน
เขาว่าสิวเขาขึ้นแน่เลยตัว
ทำไม
ไม่รู้เขาแต่งหน้าเมื่อไหร่สิวขึ้นตลอดอะ
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
เพราะว่าสิ
สายก็จะหิว
โอ้ ไม่เอาแล้ว ไม่พูดเรื่องสิวกันแล้วนะ
สายก็จะหิวไง มาปัดกรอบแก้มนิดนึง แต่จริงๆตัวไม่ต้องปัดก็ได้ แก้มคือแบบไม่มีเลย
แต่งให้เป็นคนนะตัวไม่แต่งให้เป็นผี
เออ ดูเป็นคนขึ้นมาหน่อย เป็นแจงไง ตอนนี้ก็เป็นนางฟ้าแล้วเห็นไหม
เออมา
มาทาลิป
ทาลิปทาลิป
ลิปอันไหน ลิปต้องใช้สีนี้นะคะ
เพราะว่า
เพราะปากตัวหนา <laughs> ก่อนทาก็จะทาติ้นก่อนนะ
ติ้น
ไม่ใช่ตีนนะคะ ทาตีนเพราะว่า โอ๊ย
โอ้วันนั้นเห็นพี่หมิวทาลิปอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย แล้วเขาบอกว่าหมิวทาลิปไปอย่างไงเขาเปิดกล้องอยู่ไงเขาก็ตกใจไง
เออ อ่ะ มิม
เมมเมมเมม
เออ ทาติ้นเพราะว่าเวลากินข้าวแล้วถึงแม้ลิปอันนี้จะแบบหลุดไปอย่างเงี้ยก็ยังมีติ้นอยู่นะคะ
อ๋อ
อันเนี้ยคือเทคนิคของเขาน่าจะได้สวยตลอดเวลา
มันจริงเหรอมันติดขนาดนั้นเลยเหรอ
ติ้นก็ติดสิ มันเป็นแบบอันนี้ไง เคยเห็นอุทัยทิพย์ไหม
อ๋ออุทัยทิพย์น้องๆไม่ทันหรอก
ทันสิ ใครยังใช้อุทัยทิพย์อยู่บ้าง
เออเมื่อก่อนเขาก็ใช้นะ
เห็นไหม แสดงว่าแก่แล้ว ใครเกิดหนึ่งเก้า
ไม่เขาเคยใช้อุทัยทิพย์แต่แบบคือมันติดนานมากติดแบบโอ้ยอีกวันหนึ่งยังติดอย่างเงี้ยแล้วเขามันกินได้ไงอุทัยทิพย์อ่ะเออ
อืม ใส่น้ำกิน มาทาเหอะ
เออ
เฮ้ย ทาลิปก็แบบสวยมากนี
เห็นไหม่
ให้ดูใกล้ๆไหม
เออ มา
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การแต่งหน้าของพี่แจงวันนี้นะคะ ดูสวยขึ้นไหม
เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ยตา
หลับตาสิ นี
เห็นไหม่
แต่งหน้าสวย
มีมีตามีคิ้วมีปากมีจมูกอย่างละอันยกเว้นตา
<laughs> ตามีสองอันสิ
เออตามีสอง
หนึ่งคู่
<laughs>
เรียบร้อยแล้วการแต่งหน้าวันนี้นะคะ ดูเป็นคนขึ้นมาแล้ว
จากเมื่อก่อนที่เป็นคนอยู่แล้วนะเออก็เป็นคนดีคนสวยเออ
เออ คนสวยขึ้นมา แบบนี้เห็นไหม ใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้พี่แจงแต่งสวยอีก อยากให้พี่แจงแต่งหน้าโทนไหน หรือว่าอยากให้พี่มิลินแต่งหน้าโทนไหนให้ดูเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ <laughs> ที่ ที่กำลัง
ไม่มี
ที่
ที่กำลังจะส่งมา
ที่กำลังจะส่งมานะคะเออ
ใช่ใครเห็นก็เนาะติดต่อเข้ามารัวๆเลยเดี๋ยวคิวจะเต็มเพราะว่าเราว่างไปถึงปีหน้าเลย
เออ อืม ใช่ <laughs>
<laughs> ป่าป่าป่า
โอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย